จะได้ฟังบรรยายธรรมะเกี่ยวกับการปฏิบัติสมาธิภาวนา และจะได้นั่งสมาธิ ควบคู่กันไปด้วย ความจริงเรื่องการบรรยายธรรมะและฟังธรรมะนี่เราฟังกันมาตั้งเยอะแยะแล้ว ฟังทีไรมันก็เรื่องกายกับใจ เพราะกายกับใจนี่เป็นธรรมะ เป็นธรรมะภายในตัวของเรา และเป็นที่เกิดของธรรมะอันเป็นสถานการณ์และสิ่งแวดล้อม ซึ่งเราจะได้ ประสบด้วยตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เมื่อได้ประสบกับธรรมะทั้งหลายเหล่านั้นแล้ว อาศัยอำนาจของกิเลส อัตมิมานะการถือตนถือตัวถือว่าเราว่าเขาถือว่าของเราของเขา ก็เกิดอหังการมมังการขึ้นมา เป็นเหตุให้เกิดขัดแย้งและทะเลาะวิวาทซึ่งกันและกันขัดผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน อันนั้นเป็นไปตามวิสัย สามัญชนซึ่งเป็นไปตามกระแสโลกแห่งไปเป็นไปตามกระแสแห่งโลกธรรม กฎความจริงของสังคม อยู่ที่ความมีลาภ เสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสรรเสริญนินทาทุกข์ อันนี้เป็น กฎของสังคมที่เป็นอยู่ในโลกนี้ คนเราต้องการความมีลาภต้องการความมียศต้องการสรรเสริญต้องการความสุข อันนี้เป็นธรรมชาติของสังคมมนุษย์ แต่เกลียดความเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชอบสรรเสริญ และเกลียดนินทา ทางทางที่เราก็เกลียดเต็มประดานั่นแหละแต่ก็อดนินทาคนอื่นเขาไม่ได้ จึงกลายเป็นผู้ไม่มีความเที่ยงธรรมจิตใจไม่เป็นกลาง ยังหวั่นไหวต่อโลกธรรม เมื่อฝ่ายดีมาบรรจบเข้าดีอกดีใจจนล้นเหลือถึงกับร้องไห้ร้องห่ม ส่วนใดที่ไม่พอใจมาประสบเข้าเสียใจ จนร้องไห้ร้องห่มเหมือนกัน ดังที่คำโบราณท่านว่าคนเรานี่ดีใจก็ร้องไห้เสียใจก็ร้องไห้ เพราะใจมันยังไม่เป็นกลาง อันนี้เป็นกฎธรรมชาติของสังคมของโลก กฎธรรมชาติของสภาวะธรรมกายกับใจสถานการณ์และสิ่งแวดล้อม อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นกฎธรรมชาติของสภาวะธรรม ในเมื่อใครไปยึด สิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปยึดครอง โดยไปแย่งกรรมสิทธิ์ หรือไปขัดขวางแนวทางที่เขาจะเป็นไปโดยกฎของธรรมชาติ เมื่อขัดขวางไม่อยู่ห้ามไม่อยู่ เกิดความกระทบกระเทือนใจ บางทีห้ามได้ก็ดีใจบางทีห้ามไม่ได้ก็กระทบกระเทือนใจ ในเมื่อเกิดความกระทบกระเทือนใจอะไรมันเกิดขึ้นดีมันก็กระเทือนเสียมันก็กระเทือน ส่วนดีเมื่อกระทบเข้าแล้วทำให้ใจมันฟูขึ้นสูงขึ้นจนลืมตัว ถ้านงตัวทะเยอทะยานซึ่งท่านเรียกว่าตัณหา ความพอใจใคร่ในสิ่งที่เราชอบใจเป็นกามตัณหา พอยึดก็เป็นภวตัณหา ความไม่พอใจในสิ่งที่เราไม่ชอบเป็นวิภวตัณหา เมื่อประสบแล้วทำให้จิตใจห่อเหี่ยว ท้อแท้เหนื่อยหน่าย ถึงขนาดเบื่อชีวิตไปกินยาตายก็มีสมศรีไป ในสิ่งเหล่านี้เพราะเหตุว่าเราไปขัดขวางสิ่งที่เราขัดไม่ได้ ในเมื่อขัดไม่ได้พลังของเราไม่เพียงพอเราก็ต้องหงายหลัง หรือมิฉะนั้นก็ต้องถูกสิ่งเหล่านั้นมันกระแทกซะจนแหลกละเอียดยับเยินไป อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นกฎของธรรมชาติสภาวะธรรมที่จะเป็นไปเช่นนั้น ทุกขังอริยสัจจังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง ทุกขทิโลโทอริยสัจจังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ทุกขังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังเป็นความจริง ที่มันปรากฏการขึ้นแล้วทำให้เราเกิดทุกข์ใจ ตัณหาความทะเยอทะยานกามตัณหาภวตัณหาทะเยอทะยานไปไม่สมหวังเกิดทุกข์ทุกข์ใจที่เกิดขึ้นคือทุกข์อริยสัจ อันนี้เป็นความจริงที่จะต้องปรากฏแก่เราทุกลมหายใจ ในขณะใดที่สติปัญญาของเรายังอ่อน ก็ต้องถูกโดนทุกข์ที่เกิดเพราะกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาย่ำยีอยู่ตลอดกาล นี่คือความจริงที่เราประสบอยู่อันเป็นเรื่องชีวิตประจำวัน ขณะใดที่เราสามารถฝึกอบรมจิตใจของเราให้มีสติสัมปชัญญะ กลายเป็นตัวปกติเด่นชัดอยู่ภายในจิต เมื่อสิ่งใดเกิดขึ้นรู้รู้แล้วรู้จักปล่อยวาง มีสติสัมปชัญญะมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในกฎแห่งธรรมชาติคืออนิจจังทุกขังอนัตตา ปล่อยวางจิตเป็นกลางโดยปกติ เป็นกลางโดยเที่ยงธรรม สิ่งใดเกิดขึ้นดับไปภายในจิต สักแต่ว่ารับรู้รู้แล้วก็ปล่อยวางไปเพราะอาศัยความที่จิตมีสติสัมปชัญญะเข้มแข็ง สามารถปรุงจิตให้มีพลังงานดำรงตัวเด่นอยู่โดยความเป็นอิสระไม่ตกอยู่ในอำนาจของสิ่งใด เมื่อเป็นเช่นนั้นนิโรธะธรรมชาติของจริงฝ่ายคุณธรรมที่เราปฏิบัติถึงย่อมปรากฏเด่นชัดขึ้นมา เมื่อจิตเป็นปกติไม่ไหวหวั่นไม่ไหวหวั่นไหวต่อกิเลสแต่อารมณ์มีแต่ความปกติรู้ตื่นเบิกบานอยู่ตลอดเวลา เปรียบเหมือนน้ำในท้องทะเลหรือน้ำในขันในตุ่ม ที่ไม่กระเพื่อมมีแต่นิ่งปราศจากคลื่นฟอง แม้น้ำจะลึกแสนลึกแต่เราสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในใต้ท้องทะเลหรือก้นตุ่ม ก้นขันได้อย่างถนัด แม้จะมองดูเงาหน้าของเราก็มองเห็นได้ชัดเจนเพราะน้ำมันนิ่งไม่กระเพื่อม เมื่อจิตของเราเป็นปกตินิ่งไม่กระเพื่อมรู้ตื่นเบิกบานอยู่เป็นปกติ เราก็สามารถมองเห็นสภาพความจริงภายในจิตเปรียบเหมือนมองเห็นเงาหน้าของตัวเอง นอกจากจะมองเห็นเงาหน้าของตัวเองแล้วยังมองเห็นช่องทางที่จะดำเนินชีวิตไป เพื่อปฏิบัติดำเนินชีวิตไปสู่แนวทางแห่งการบรรลุมรรคผลนิพพานหรือการพ้นทุกข์ ซึ่งเรียกว่ามัคคะปฏิปทาย่อมปรากฏเด่นชัดขึ้น นี่คือกฎธรรมชาติฝ่ายดีซึ่งเกิดจากศีลสมาธิปัญญาที่เราอบรมแล้ว การปฏิบัติธรรมนี่ต้องพยายามปรุงแต่งกายวาจาให้เป็นศีลโดยเจตนาในเบื้องต้นก่อน แล้วพยายามฝึกหัดจิตให้มีความมั่นคงเป็นปกติ สามารถสร้างความเป็นปกติจิตขึ้นมาได้กลายเป็นศีลใจ ในเมื่อศีลใจบังเกิดขึ้นศีลกายศีลวาจาก็พลอยเป็นปกติไปด้วยโดยที่เราไม่ต้องตั้งเจตนาควบคุมและบังคับใดๆทั้งสิ้น เมื่อเป็นเช่นนั้นสิ่งที่เราอบรมมาหรือการความดีบุญกุศลที่เราทำมา แม้แต่เรื่องของการให้ทานก็ยังเป็นเหตุเป็นปัจจัยหนุนส่งให้เกิดพลังสมาธิ เพราะทานเป็นบารมีส่วนหนึ่งศีลก็เป็นบารมีส่วนหนึ่งจะแยกกันไม่ออก บารมีทั้งหลายเหล่านั้นย่อมรวมพลังกัน สามารถ เป็นปุญญาภิสังขารปรุงแต่งจิตใจของผู้ประพฤติปฏิบัติผู้ทำให้ดำเนินไปสู่ทางที่ถูกต้อง เพราะอาศัยศีลเป็นหลักประกันความปลอดภัย การปฏิบัติธรรมนี้สำคัญอยู่ที่ความเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ นักภาวนาที่ไม่ค่อยได้ผล หรือจิตสงบลงไปแล้วไปนิ่งเทิดเทิดอยู่เฉยๆไม่มีน้ำมีนวลเพราะศีลไม่บริสุทธิ์ ถ้าใครเจอปัญหาอย่างนี้ให้รีบพิจารณาศีลของตัวเอง ถ้าหากเป็นพระภิกษุสงฆ์สามเณรตั้งแต่ปริมณฑลที่เราบัพชาอุปสมบทมาถึงปัจจุบันนี้ เราได้ละเมิดสิกขาบทที่ในข้อไหน และมีความตื้นลึกหนาบางและเบาหนักเพียงใดแค่ไหนและควรจะประพฤติปฏิบัติเพื่อชำระโทษนั้นอย่างไร ในเมื่อตรวจไม่พบความผิดของตัวเองก็ทำความภูมิใจว่าเรามีศีลบริสุทธิ์แล้ว ปริสุทธิ์ทางเมสีลังปริสุทธิ์ทางเมสีลังปริสุทธิ์ทางเมสีลังอธิษฐานจิตว่าศีลของเราบริสุทธิ์แล้วศีลของเราบริสุทธิ์แล้วศีลของเราบริสุทธิ์แล้ว เพื่อยังปีติและความสุขให้เกิดที่จิตเพราะพลังแห่งศีลที่บริสุทธิ์นั้น ถ้าหากเป็นคฤหัสถ์ก็ให้ตรวจดูศีลห้าศีลแปดหรือบางทีอาจจะศีลสิบที่เราตั้งใจสมาทาน ตรวจดูตั้งแต่ปริมณฑลที่เราได้ตั้งใจสมาทานศีลหรือรับศีลปฏิบัติมาจนกระทั่งปัจจุบัน เรามีความขาดตกบกพร่องและได้ละเมิดสิกขาบท วินัยศีลข้อใด ถ้าตรวจพบแล้วก็พึง ตั้งเจตนางดเว้นแม้จะงดเว้นด้วยตนเองอธิษฐานจิตว่าเราขอสมาทานศีลข้อนี้ซึ่งขาดไปแล้ว แล้วก็ตั้งเจตนารักษาไปศีลก็กลับคืนมาสู่ความบริสุทธิ์อีก หรือถ้าหากว่าไม่แน่ใจเราไปนึกเอาเองตั้งใจเอาเองไม่แน่ใจไม่สมบูรณ์เพียงพอ จะไปขอสมาทานกับท่านผู้ใดผู้หนึ่งจะเป็นพระเป็นเณรก็แล้วแต่สะดวก แต่ก็ไม่จำเป็นอธิษฐานจิตแล้วก็ตรวจดูว่าศีลเราบริสุทธิ์สะอาดดีแล้วทำความภูมิใจทำใจให้เกิดมีปีติและความสุข เมื่อศีลของเราบริสุทธิ์สะอาดดีทั้งผู้ที่เป็นนักบวชทั้งที่เป็นฆราวาส แม้เราปฏิบัติสมาธิภาวนาลงไปสมาธิก็เกิดขึ้นได้ง่าย สมาธิที่มีศีลเป็นหลักประกันความปลอดภัยจิตสงบลงไปแล้วมีปีติมีความสุขมีความเยือกเย็น มิจฉาสมาธิเข้ามาแทรกไม่ได้ แม้แต่จิตใจสงบสว่างลงไปแล้วมองเห็นภาพนิมิตต่างๆผู้ภาวนาเพราะอาศัยศีลเป็นหลักประกันความปลอดภัยจะไม่เข้าปัจจัยจิตในนิมิตนั้น โดยที่ไม่สำคัญว่านิมิตนั้นเป็นผู้วิเศษมาจากไหนที่จะมาช่วยดลบันดาลจิตใจของเรา ให้ได้สมาธิได้ฌานได้ญาณ เราจะมีความรู้สึกได้สติสัมปชัญญะว่า ภายในจิตของเรามีแต่คุณธรรมที่ทำคนให้เป็นพระพุทธเจ้า คือผู้รู้ มีแต่คุณธรรมที่ทำคนให้เป็นพระธรรม คือการทรงไว้ซึ่งความดี มีแต่คุณพระอริยสงฆ์ที่ทำคนให้เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นพระสงฆ์คือสุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนจายะปฏิปันโนสามีจิปฏิปันโน เมื่อเป็นเช่นนั้นวิถีจิตของผู้ภาวนาก็มีความเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดี เป็นคุณธรรมเป็นนามธรรมไม่มีตัวไม่มีตนแต่หากเป็นคุณธรรมเกิดขึ้นกับจิตของผู้ปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาโดยถูกต้อง เมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็จะหายข้อข้องใจสงสัยในการปฏิบัติ เมื่อเราทำสมาธิภาวนาจิตสงบลงไปเห็นนิมิตต่างๆเพราะศีลบริสุทธิ์เราจึงไม่เข้าใจผิดในนิมิตนั้นๆแม้จะเป็นนิมิตโลกภาพผู้พิเศษตามที่เราเข้าใจหรือใครๆอาจชักจูงให้เราเข้าใจผิด เราจะไม่เข้าใจผิด จะเข้าใจว่าภาพนิมิตต่างๆที่มองเห็นนั้นเป็นแต่เพียงอารมณ์จิต เห็นนิมิตผู้ผีปีศาจเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ทั้งหลายก็ดีเป็นแต่เพียงอารมณ์จิตเท่านั้น แม้แต่ความคิดว่าวิญญาณจะมาขอส่วนบุญส่วนกุศลผู้ภาวนามีศีลบริสุทธิ์แล้วจะนึกเพียงแค่ว่านี่คือมโนภาพที่จิตของเราปรุงแต่งขึ้นมา แล้วจะมีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันไม่หลงยึดในสิ่งนั้นๆการภาวนาเห็นภาพนิมิตต่างๆนี่ถ้าสติสัมปชัญญะไม่เพียงพอหรือรู้ไม่ทันอันตราย เมื่อเราไปเข้าใจผิดว่านิมิตนั้นๆภาพนั้นๆเป็นภาพท่านผู้วิเศษหรือเป็นผู้วิเศษทั้งหลายเสด็จมาจะมาช่วยสมาธิช่วยญาณของเรา ช่วยฌานของเราให้ดีวิเศษยิ่งขึ้น แล้วเราเผลอไปน้อมเอาสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในจิตในใจของเรา ถ้าหากสิ่งเหล่านั้นเข้ามาแล้ว เราจะกลายเป็นคนตก ถ้าใครเคยเป็นเคยปฏิบัติอย่างนั้นลองสังเกตดูทีสิว่า ขณะจิตสงบลงไปสว่างมีปีติมีความสุข และมีความสงบ แต่ยังบริกรรมภาวนา กายยังปรากฏอยู่ แสงสว่างยังทอดออกไปข้างนอก มองเห็นภาพนิมิตต่างๆเพียงแต่เห็นรู้สึกกายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบ นอกจากนั้นยังมีปีติมีความสุขจิตปลอดโปร่งเบิกบานอย่างเต็มที่ จริงไหม สังเกตดูให้ดี จิตสงบนิ่งสว่างมีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่ง สบายไหมกายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบ รู้ตื่นเบิกบานปลอดโปร่งดี หายใจก็คล่องบางทีรู้สึกว่าไม่หายใจแต่อยู่ได้ใจไม่ขาด แต่เมื่อมีภาพนิมิตขึ้นมาในอันดับต่อไปนั้น ถ้าจิตกำหนดรู้ภาพนิมิตอยู่เฉยๆ ปลอดโปร่งสบายไหม ยังปลอดโปร่งสบายจิตรู้ตื่นเบิกบานสบายมาก เอาถ้าเผลอ ไปนึกว่า ภาพนิมิตนั้นจะเป็นรูปพระพุทธเจ้าก็ตามและสาวกก็ตามใครก็ตาม ตอนที่เรารู้ดูเห็นอยู่เฉยๆเขายังไม่ก้าวเข้ามาเหยียบในหัวใจเรา หัวใจเรารู้สึกเบาสบายปลอดโปร่งเบิกบานมีปีติมีความสุข ถ้าเรานึกว่าอ๋อผู้พิเศษจะมาช่วยจิตช่วยใจของเรา ให้ได้สมาธิให้ได้ฌานให้ได้ญาณอันวิเศษ ให้ได้ความรู้ความเห็นความเข้าใจ จะมานำเราไปสู่พระนิพพานได้ง่ายๆพอเราน้อมเอาสิ่งเหล่านั้นเข้ามา ภาพนิมิตที่มองเห็นอยู่ต่อหน้าจะเคลื่อนย้ายดำเนินเข้ามา เข้ามาประชิดตัวเราทำให้เรารู้สึกชาตามตัว พอหายชานิดหน่อย ก็รู้สึกว่า จิตของเราเปลี่ยนสภาพไปทันที รู้ตื่นเบิกบานปลอดโปร่งในเบื้องต้น หายไปหมดมีแต่ความอึดอัดความแน่นในจิตในใจความหนักหน่วงในร่างกายเข้ามาแทนที่ ต่อนนั้นเราไม่เป็นตัวของตัวแล้ว จิตไม่ได้เป็นไปตามอำนาจของตัวเองแต่มีอำนาจสิ่งหนึ่งเข้ามาแทรกสิงคอยบีบบังคับให้เป็นไป เป็นไปด้วยความแสนยากลำบากเป็นไปด้วยความหนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยอย่างเต็มที่ ความรู้สึกในกายในใจหัวใจเหมือนกับถูกบีบ ร่างกายหนักหน่วงเปรียบเหมือนมีสิ่งมาทับให้หนัก ที่เป็นเช่นนั้นที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะเหตุว่ามีสิ่งมาประทับตรงที่กายที่ใจของเรา จึงทำให้เราหมดสมรรถภาพที่จะเป็นตัวของตัวเอง ถ้าสิ่งนั้น เป็นโลกภาพเทวดาเข้ามาสิงสู่ในตัวของเรา เราก็ไปรับเอาศาสนาเทพเจ้าเข้ามาแล้ว ถ้านิมิตที่มองเห็นเราสำคัญว่าเป็นพระพรหม เมื่อพระพรหมเข้ามาอยู่ในตัวเราก็กลายเป็นศาสนาพระพรหม ถ้าหากเป็นผู้ผีปีศาจหรือผู้ยิ่งใหญ่พญามารทั้งหลาย เช่นอย่างมารมาลังฟานพระพุทธเจ้าเมื่อพระองค์จะตรัสรู้ ถ้าเรารับเอาสิ่งนั้นเข้ามาเราก็เอาศาสนามารมาไว้ที่หัวใจของเรา นี่ตรงนี้ตรงเรื่องนิมิตนิมิตนี่ระวังระวังให้ดี ถ้าเราเข้าใจผิดในนิมิตต่างๆที่เรามองเห็นนั้น แล้วไปยึดเอานิมิตเป็นสาระสำคัญเราจะกลายเป็นผู้เปลี่ยนศาสนาพุทธให้เป็นศาสนาอื่นทันที นี่คืออันตรายของนักปฏิบัติที่เราควรระมัดระวังอย่างยิ่ง ดังนั้นการภาวนาในหลักของสมถะและวิปัสสนานั้น เราจะยึดเอาอะไรเป็นสาระแก่นสาร เอาอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนอัตโนโจทยัตตานังเตือนตนด้วยตนเอง อัตตาทีปะอัตตสรณามีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่ง ผู้ภาวนาทำจิตให้สงบลงไปเป็นสมาธิ ตั้งแต่ขั้นขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิ เมื่อสมาธิช่วงใดที่สมาธิเกิดขึ้นโดยลำพัง หรือโดยสมรรถภาพของจิตซึ่งอาศัยอารมณ์สิ่งรู้ แล้วก็มีสติระลึกอยู่กับสิ่งนั้นๆ สามารถฝึกฝนอบรมสติสัมปชัญญะให้มีพลังเข้มแข็งขึ้นจนกระทั่งจิตสงบเป็นสมาธิ เป็นสมาธิโดยอิสระ โดยที่เราเองเราก็ไม่ได้ข่มจิตให้เป็นสมาธิ แล้วก็ไม่มีใครจะช่วยจิตให้เกิดมีสมาธิ และจิตของเราก็ไม่ได้ถูกสะกดให้สงบเป็นสมาธิ แต่หากเป็นสมาธิโดยที่จิตมีสมรรถภาพสร้างพลังตัวเองขึ้นมาให้เกิดความสงบเป็นสมาธิ ลักษณะของจิตที่เป็นสมาธิโดยอิสระโดยไม่มีใครช่วย พระพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้พระธรรมก็ช่วยไม่ได้พระสงฆ์ก็ช่วยไม่ได้ ถ้าหากใครนึกว่าพระพุทธเจ้ามาช่วยจิตให้เป็นสมาธิพระธรรมมาช่วยจิตให้เป็นสมาธิพระสงฆ์มาช่วยจิตให้เป็นสมาธิ พระพุทธเจ้าช่วยจิตให้เกิดปัญญาพระธรรมช่วยจิตให้เกิดปัญญาพระสงฆ์ช่วยจิตให้เกิดปัญญา พระพุทธเจ้าช่วยจิตให้ถึงนิพพานพระธรรมช่วยจิตให้ถึงนิพพานพระสงฆ์ช่วยจิตให้ถึงนิพพาน โดยมีผู้มาบันดาลให้เราถึงพระนิพพานตามที่เราเข้าใจ อันนั้นก็ยังเข้าใจผิด อัฏฐาตาโลตถาคตาพระพุทธเจ้าเป็นแต่เพียงผู้บอกพระองค์ยืนยันไว้อย่างนี้ อย่าไปหลงเชื่อว่าพระพุทธเจ้าจะมาช่วยเราเรานึกถึงพระพุทธเจ้าพุทโธเราเอามาเป็นอารมณ์ เอามาเป็นอารมณ์พุทธานุสติระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าบทหนึ่งเท่านั้น เพื่อทำจิตให้สงบลงไปเป็นสมาธิกลายเป็นสภาวะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สร้างสมรรถภาพทางจิตให้เป็นอิสระแก่ตัวเอง โดยธรรมชาติ เมื่อใครสามารถทำจิตให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาได้ จิตย่อมเป็นอิสระ ประกอบด้วยพลังงานคือมีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา อันเป็นองค์ประกอบให้จิตมีพลัง และเมื่อจิตสงบลงไปเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว กายก็เบาจิตก็เบา กายก็สงบจิตก็สงบ แม้บางครั้งจิตอาจจะอยู่ในท่ามกลางแห่งอารมณ์อันละเอียดจิตก็เอาแต่นิ่งสงบเป็นกลาง แต่สามารถรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป บางครั้งจิตลอยเด่นอยู่เหนือสิ่งทั้งปวง แม้จะมีสิ่งโลกปรากฏอยู่แต่จิตก็ลอยเด่นอยู่ไม่เกาะไม่ติดสิ่งใดๆนั่นคือจิตที่เป็นอัตตาทีปะมีตนเป็นเกาะ นั่นคือจิตที่เป็นอัตตสรณามีตนเป็นที่พึ่ง นั่นเป็นจิตที่เป็นอัตตาหิอัตโนนาโถแต่ตนเป็นที่พึ่งของตน เมื่อจิตขยับเกิดจะมีความคิดสติปัญญาขึ้นมาสติทำหน้าที่รู้ทันทันทีโดยอัตโนมัติ ไม่เผลอหลงจิตไปว่าผู้วิเศษยิ่งใหญ่ทั้งหลายจะมาช่วยเรามีแต่เราเท่านั้นช่วยเองช่วยเราเอง อาศัยสมรรถภาพซึ่งเป็นคุณธรรมที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้เป็นพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาแล้ว สติสัมปชัญญะของเรามีพลังเข้มแข็งกลายเป็นตัวปัญญาสามารถรู้เท่าทันกิเลสและอารมณ์ได้ทุกขณะจิตทุกลมหายใจ แม้ว่าจิตดวงนี้จะทอดทิ้งร่างกายไปอยู่ในตัวคนเดียวลอยเด่นอยู่ในท่ามกลางแห่งนภาอากาศ แม้เช่นนั้นจิตก็จะไม่หลง ไปในทางที่ผิดเพราะอะไร เพราะอาศัยพลังของศีลเป็นเครื่องคุ้มกันและเป็นหลักประกันความปลอดภัย ดังนั้นพุทธบริษัททั้งหลายผู้มุ่งหวังที่จะปฏิบัติธรรมให้บรรลุคุณธรรมกันจริงๆ ศีลนะเป็นตัวสำคัญ ศีลเป็นต้นพรหมจรรย์ เพราะฉะนั้นควรที่จะบำรุงโคนต้นพรหมจรรย์คือศีล